ส่งผลถึงการลุ้นแชมป์แน่นอน โมฮาเหม็ด ซาลาห์อาจพลาดช่วยลิเวอร์พูลถึง เจ็ด เกม ในช่วงต้นปีหน้า ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดทีมชั้นนำแห่งเกาะอังกฤษเตรียมเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากอีกครั้งเนื่องจากทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ใช้งานโมฮาเหม็ด ซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของทีมมากถึง เจ็ด เกม เนื่องจากโมฮาเหม็ด ซาลาห์ต้องไปเตะรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในรายการศึกแอฟริกันเนชั่นคัพช่วงต้นปีหน้าและอาจจะส่งผลถึงการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลด้วยซึ่งปีนี้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่องส่วนหนึ่งก็มาจากฟอร์มการเล่นของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่คอยยิงหรือไม่ก็สร้างโอกาสสำคัญสำคัญให้กับทีมโมฮาเหม็ด ซาลาห์ถือเป็นแข้งคนสำคัญที่ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลแทบจะขาดไปไม่ได้หากเกมไหนบังโมไม่ได้ลงสนามมิติเกมรุกของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลจะดูอันตรายน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดและนับตั้งแต่บังโมย้ายเข้ามาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลทัพหงส์แดงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ทุกๆสองปีโดยในปีนี้ทางด้านทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลถือว่ามีขุมกำลังแนวรุกที่ดูดีไม่น้อยโดยมีทั้งโคดี้กักโปปีกตัวเก่งชาวดัตช์ที่ย้ายมาจาก พี เอส วี ไอโฮเฟน หลุยส์ ดีอาสดาวเตะตัวเก่งชาวโคลัมเบียที่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตและดาร์วิน นูนเญซหัวหอกจอมถล่มประตูชาวอุรุกวัยที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าและยังมีแข้งดาวรุ่งอย่างฮาวิเอลเลียตที่มีแววจะขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ในอนาคตดังนั้นทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ชาวเยอรมันน่าจะเตรียมการรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แล้วแต่ก็มีโอกาสที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์อาจจะหายไปไม่นานถ้าหากทีมชาติอียิปต์ตกรอบเร็วกว่าที่คาดแต่ทว่าหากทีมชาติอียิปต์ทะลุเข้าไปถึงรอบลึกๆทางด้านทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะต้องอดใช้โมฮาเหม็ด ซาลาห์ยาวนานถึงเจ็ดนัดถึงแม้ขุมกำลังเกมรุกมีมากพอแต่ทว่าการเสียโมฮาเหม็ด ซาลาห์ไปอาจจะไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเนื่องจากคลาสบอลของเขาถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลได้แต้มสำคัญสำคัญหลายต่อหลายครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ